สวัสดีครับ อันนี้เราก็จะมาทำ achievement วิ่งผ่านแนวเส้นภูเขาไฟนะ ก็เป็นอันนี้ มันอยู่ระหว่างแถวๆเนี้ยใกล้ๆเมือง เนเปิลเนี่ยหรือว่า Napoli ก็วิ่งจากเส้นนี้มานะวิ่งปื๊ดมาเส้นนี้ โอเคครับแล้วนี่เราใช้เป็นตู้นะ ตู้ทึบ ขน อันนี้เป็นอะไรวะ น่าจะเป็นไอ้นั่นน่ะไอ้ไม้ที่แบบใช้ฟอกลิฟต์ยกขึ้นน่ะฐานไม้มันน่ะชื่ออันนี้แหละเพลเลต โอเค น้ำหนัก 48,000 ไว้อันนี้ยังไม่ถือเป็น heavy เราใช้เป็นคันเดิมครับ MAN TGX Euro 6 เอาอีกสักรอบนะ <laughs> คันนี้ยัง ไม่ขี้เหร่มากเพราะว่าเหมือนแรงม้ามันเยอะถึงเมื่อกี้เราดึงของหนักไงมันก็เลยแบบลากไม่ค่อยไปนะ น่าจะดีกว่านะครับดีกว่าดาร์ฟนะ ครั้งก่อนเล่นดาร์ฟนี่โอ้โห ลากนี่ลากเลือดเลย หมดแรงแคกๆเลยว่ะ กดเปลี่ยนนะ เปลี่ยนมุมมอง เอ้ย อันนี้ก็ได้เป็นงาน World Truck อีกแล้วนะสบาย เอาไงพี่ งาน World Truck เราก็ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องนอนไงนอนเมื่อไหร่ก็ได้นะขับกลางวันสบายๆนะ ต้องเลี้ยวเข้าไป อ่าฮะ วนสลอบดิ เต็มเลยเว้ย ระวังหล่นนะพี่นะอย่าถอยหลังนะ วับ โอ้มีอะไรวะเนี่ยสายแดงสายส้ม ปึ๊บ เสียบเลย เสียบเน้นๆปึ๊บ yes นี่ครับ empty pellet ไปที่ Napoli นะชื่อเนเปิลน่าจะคือ Napoli อันเดียวกันแล้ว เนี่ย Napoli เนเปิล Napoli ลองอ่านเนเปิลหรืออ่าน Napoli กันแน่ น้ำหนัก 48,000 ปอนด์นะไม่ถือเป็น heavy นะ ถ้า heavy คือ 55,000 ก็ถ้าตีเป็นจำนวนกิโลก็ประมาณ 25 ตัน ถ้าอะไรเกิน 25 ตันก็น่าจะเป็น heavy ไปรถไม่มีโอ้โหทางนี้มา ขอคันหนึ่ง คันนี้ลากไหวนะ ดูเสียงก็รู้ว่ามันขึ้นไหวปื๊ดปื๊ดเลย อันนี้640แรงม้าครับ แต่ว่าเป็น 4x2 นะ อุ้ยอุ้ยขึ้นฟุตบาท ถนนมันสวยดีกว่าอิตาลีเนี่ย มีบ้านแบบอยู่บนภูเขาด้วย มุดอุโมงค์อีกแล้ว Airport Napoli นี่ไง มันก็คือ Napoli แหละไอเนเปิลเนี่ย นะชี้จิ้มก็ชี้ว่า Napoli Napoli ว้าว ซ้ายว่างออกไปเลย จะออกแล้วว่ะหลบมาเรียนนี้ดีกว่า แป๊บนึงนะขอเช็ค Explorer ก่อนครับ มีตรงไหนบ้าง Explorer เรา มีน้ำมันเติมทีหนึ่งไม่มีเลยว่ะ ตรงนี้ไม่มี Explorer เลยวิ่งปื๊ดถึงเลย <laughs> ไม่มีอะไรเลยครับวิ่งตรงอย่างเดียว โอ้โหแม่งสูงมากอ่ะขนสูงจัดเลย ตามหลังมันนี่วิวทิวทัศน์หมดหมองหมดเหลือเกินว่ะ ต้องแซงมันว่ะมันขนวอลโว่มา2 คันโอ้โห นี่รับจ็อบบริษัทวอลโว่ แต่รถนายคันเล็กกว่ารถที่ขนอีกอะ ใช้อะไรขนวะสแกนเนียขน เราจะแซงคันนี้นะ คันนี้ดูท่าถูกเราแซงแล้วล่ะ วิ่งช้าๆถูกแซงแน่ อันนี้เป็น 4x2 นะบอกก่อนนะอันนี้ <laughs> 4x2 ใช้ได้อยู่นะ แต่จริงถ้าเราปรับเป็น 6x4 ได้เราก็ปรับ 6x4 นะ ที่เราใช้ 4x2 เพราะว่ามัน 6x4 แล้วน้ำมันมันเหลือ 105 แกลลอนไง แบบรู้สึกมันจะน้อยไปนิดนึงเปล่า เราก็เลยเอาเป็น 4x2 น้ำหนัก น้ำมันมันกลายเป็น 300 แกลลอนเลย ก็เลยเอาคันนี้ปรับเป็น 4x2 แล้วกันนะ แต่ถ้าจะใช้แมนนะ ใช้แมนขนนี่รู้สึกไอ้แมน TGX Euro 5 น่าจะดีสุดว่ะ ถ้าขนของหนัก Euro 5 Euro 5 น่าจะ 680 680 แรงม้า แต่คันนี้เหมือนจะเป็น 640 นะคันนี้ เดี๋ยวเช็คดิ คันนี้ 640 มั้ง นี่ไง 610 แรงม้า 306 แกลลอนนะครับ แต่ถ้าเป็น ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่ง cancel เพิ่ง cancel resume resume ใจเย็นใจเย็น <laughs> เดี๋ยว cancel ซวยเลย นะ 640 นะ แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าอะรุ่นไอ้ GTX TGX Euro 5 นะ มันจะเป็น 680 แรงม้าเยอะกว่า คันนี้เป็น Euro 6 ไง รุ่นใหม่ แต่ก็ Euro แรงม้าต่ำกว่านิดนึง เหมือนในของใหม่มันออกมามันไม่ค่อยเน้นแรงม้า มันเน้นแบบประหยัดพลังงานเนี่ย เน้นเทคโนโลยี Napoli โอ้ รถหุ้มเกาะ รถหุ้มเกาะนี่คือขนอะไรวะ แม่งระเบิดหรือเปล่า ไดนาไมต์อ่ะ นี่อันนี้รูปเรือหงส์ ไงครับพี่น้องครับ กดแตรอีกดอกหนึ่ง แน่ใช้เบนซ์ซะด้วย อิตาลีนี่ไอ้ job แรกที่เราขนนี่โหดมากเลยนะไอ้ไมเคิลแองเจโล โอ้โห คือความจริงมันอยู่ที่นี่แหละอยู่ที่สินค้าที่เราขนนะ ถ้าเราไปขนพวก JCB แล้วเล่นไมเคิลแองเจโลนะโหแบบ มันติดหมดอะเพราะว่าอุโมงค์ทางออกทางเข้านะมันมีเส้นเดียวอะ แคบด้วย ของเราไปขนJCB เข้าไปไหมแต่ตอนออกเราเลือกเป็น ไอ้ หาง dumper ออกมาหางเล็กๆหน่อย สั้นๆก็เลยง่ายนะ แต่ตอนเข้าอะยากใช้ JCB เข้าไง ยาวเฟื้อยเลย แล้วแบบเข้าครั้งแรกไว้นะวิ่งไปครั้งแรกเราไม่รู้จักเส้นทางไง <laughs> แม่งครั้งแรก เราไม่รู้ว่าต้องเลี้ยวอะไรยังไงแหละถ้าไปครั้งสองอาจจะรู้มุมแล้วอะไรเงี้ยแต่ครั้งแรกโอ้โหติดแงก รถเกือบไปไม่ได้ครับ เกือบไม่ผ่านอ่ะ100 ไมล์100 ไมล์ รู้สึก map ต่อไปของยูโรจะเป็นไอ้นี่นะเป็นกรีซ เป็นกรีซ เฮ้ย บริษัทอะไรวะเนี่ย เป็นคล้ายๆน้ำ ภูเขาหรือน้ำแต่เป็นสีฟ้า น้ำ อ้าวไอ้ข้างหน้านี่ EV เหลานี่หว่าบริษัทนี้อยู่ไอ้นั่นน่ะ แถวแถวไอ้ลัตเวียป่ะวะแถวแถวนั้นน่ะ คาบสมุทร ทะเลบอลติกอ่ะนั่นน่ะ EV เหลา เขียนเป็นแบบเหมือนภาษาไทยเลยเหลา EV เหลา อันนี้แทงแก๊สเหรอวะ เฮ้ยมันเขียนฟู้ดว่ะ อันนี้คืออาหารเหรอ โอ้โห มันเป็นสีเขียวๆแล้วก็มีตัวดีสัญลักษณ์ตัวดีนะมันจะเป็นฟู้ด แต่ว่าชื่อมันเขียนว่าฟู้ดเลยเมื่อกี้ EV เหลาแต่มันเป็นฟาร์มนะมันจะขนน้ำมันได้ยังไงวะเป็นฟาร์ม ก็ต้องขนพวกอาหารหรือว่าพวกเกี่ยวกับวัวอยู่แล้ว มันเป็นฟาร์มวัว แซงครับผมคันไหนไม่ไหว ออกขวาไปเลยครับ โอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ อันแน่รถคลาสสิก มินิคลาสสิกหรือเปล่าคันนี้ เอ้ย เอาเรื่องแล้ววะ โหมันมีที่จอดด้วยเจ๋งว่ะ ที่จอดทางขวา เผื่อรถเสีย แต่ว่าจอดเล่นโทรศัพท์ก็ได้ <laughs> ตำรวจไม่ว่ามันจอดเล่นโทรศัพท์ตรงนั้นได้ โอ้นี่ก็ กว้างๆทำอะไรมาแม่งล็อกปิดเอาไว้ไม่ให้เข้า เฮ้ยอันนี้ขนคอมพิวเตอร์มาเนี่ยขนอะไรมาวะ42 ไมล์ตบตบเฮ้ยตบตบ ขอตบอัดหน้าทีหนึ่งเราวิ่งเลนนี้ดีกว่า ให้รถเร็วออกซ้ายไปครับเรา ขอเลนกลางๆแล้วกัน Stazione อีกแล้วนี่ ALT Stazione มันหมายถึงอะไรวะ ไอที่ผ่านด่านนี่แหละ เป็น Easy Pass นี่แหละ Stazione ของมันเนี่ย ไอ้ tele นี่คือแบบ easy pass นะถ้าเราเข้าสีเหลืองได้ สีเหลืองเข้าได้เปล่า สีเหลืองแม่งอยู่เลนนี้อุ้ยรถบัง เฮ้ยเข้าได้อยู่เข้าได้อยู่ เข้าสีเหลืองได้ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บโอเคเฮ้ยไปช่องมันกว้างยังวะ ดีว่ะช่องกว้างไว้นี้ ปกติมันแคบๆนะอันนี้มันรู้สึกกว้าง ออกขวาครับผม นี่ขนผลไม้ นอฟู้ด เนี่ยมันจะเป็นตัวดีตัวดีเขียวๆแปลว่าขนอาหารแน่เลย Napoli Napoli ไป16 ไมล์ คันนี้ก็ขับโอเคอยู่นะ แต่เราชอบ Iveco มากกว่า เดี๋ยวไปขับ Iveco ดีกว่า สีเหลืองอยู่ไหน ขอสีเหลืองหน่อย Telepass Telepass ไป tele แปลว่าไกลไงแบบว่า ดูดแบบดูดเงินระยะไกล ระบบดูดเงินจากระยะไกลครับ Telepass Napoli ออกขวาโลด แล้วมันกาทำไมนะ ออกไปว่าไอ้นี่ไงไอ้ทางขาดนะ กาไว้ว่าเป็นทางขาดโอเค โอ้บ้านเก่า อย่านะอย่าชนนะไม่ได้มองเมื่อกี้อย่า โกมันเก็บแต้มเหลือเกิน พอไม่มองแม่งโป้งทุกที กลัวเก็บแต้ม โอเครอดพ้นแล้ว รอดพ้นวิกฤต ไป น้ำมันว่ะ ครับออกขวาอีกรอบนึง ออกเข้าวงเวียน วงเวียนแล้วออกซ้ายนู่นเลยนะ อาเซล่า ออกนี้แหละ รถไฟ โอ้ข้างล่างรถไฟข้างล่างรถไฟความเร็วสูง เอาไปกดดับเครื่อง โอ้อ๋อสวยเลย ดับเครื่องทำไมเนี่ย หัวลำโพงเนี่ย นี่เรือโหทั้งเรือทั้งรถไฟแถวนี้มันท่าชัดๆเลยนะ เป็นเมืองท่าของแท้ โอ้โห รถไฟก็มาเรือก็มี ย่า เลี้ยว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  ทางขวาแล้ววะ ใกล้แล้ววะ ขวาไหนล่ะเนี่ย โอ้นี่ไงบริษัทนี้ใช่ไหม ตีวงนี้หนึ่ง อ๋อเลี้ยวเข้าหน่อย เอ้ยอักอัก เรียบร้อย กันชนหายไปหนึ่งอุ๊ย ชนทำไมวะเรา กันชนนะ กันชนอย่าปะทะ อึ๊บ จะจอดไหนจอดไหนเอานี่เลยเลย จอดตรงนี้แหละ ตั้งลำหน่อย กรึ๊บ เอ๊ะทำไมไฟเรามันชอบดับวะ เปิดหลายรอบ เปิดแล้วมันก็ดับแปลกๆว่ะไฟเราเนี่ย เออเว้ยเดี๋ยวดูดิ ทำไมไฟมันชอบดับวะ เออเว้ยงงเว้ย เปิดหลายเที่ยวแล้ว มันก็ดับอีกแล้ว เสียบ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  ว้าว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  โอเค ไม่ตรงเท่าไหร่ โอเคตรง รถตรงเป็นใช้ได้ ถ่ายรูปซะหน่อย เฮ้ย นี่รถเราเข้มเข้มเลย เข้มแบบกาแฟ เฮ้ย ติดแล้ววะ ถ่ายรูปหนึ่ง แปะ ส่งครับ อ๋อรู้แล้วแหละคืออันเนี้ยความจริงเส้นเนี้ยเราวิ่งไปแล้วใช่ เพราะว่าเมื่อกี้เหมือนในคลิปที่แล้วใช่ไหมเราลงแล้วมันได้เลยใช่ไหมวิ่งผ่านปุ๊บความจริงมันต้องวิ่ง2ตำแหน่ง แต่ว่าเมื่อกี้ อันแรกเราวิ่งปุ๊บมันผ่านแล้วมันได้เลยเพราะว่าอันเนี้ยเราวิ่งไปแล้ว ภารกิจนี้ความจริงเราวิ่งไปแล้ว ลืมดูครับลืมดู <laughs> ไม่เป็นไร วิ่งใหม่เอา Explorer ครับเมื่อกี้เพราะว่าเส้นที่เราวิ่งก็เป็นเส้นสีเทาทั้งเส้นเลย Explorer ได้อยู่ครับ ไม่มีอะไรเสีย นี่ก็ได้เหมือนกันนะ โอเคครับ ได้ประสบการณ์ 476 ระยะทางไม่ไกลเท่าไหร่นะ200 ไมล์ไม่ไกลเท่าไหร่ เดี๋ยวคันหน้าเปลี่ยนคันบ้างนะคันนี้ก็โอเคใช้ได้ครับ คันหน้าเอาอะไรดีวะ อ๋อ Iveco แหละIveco มี2คันมันมี Iveco Highway กับ Iveco อะไรอะอะไร Snail สักอย่างมั้ง เดี๋ยวลองดูนะ โอเคครับเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป เอ๊ะมันเปลี่ยนในนี้ใหม่ป่ะวะ เออว่ะ มันเปลี่ยนห้องเราใหม่ใช่ไหมเนี่ย เปลี่ยน background ไอ้นี่ใหม่ว่ะเออว่ะ อ๋อมันเอาไอ้นั้นออกไงเอาไอ้ ฮาโลวีนออกมันก็เลยเป็นอย่างนี้ละ จบละฮาโลวีนนะ